สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวเหรียญเรือหงส์ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ อันนี้เหรียญผ่านการใช้งานแล้วล่ะพี่น้อง ของป้าเดือนก็มีเหรียญผ่านการใช้งานแล้วกับเหรียญบ่ผ่านการใช้งานก็มี แต่เอาซุมนี้มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง นั่นบ่ทันค้นออกมาเนาะพี่น้องเนาะ รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่ง อันพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเด้อพี่น้อง เรือสุวรรณหงส์ พ.ศ. สองพันห้าร้อย อันนี้ก็สิแม่นผู้สันนะเนาะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ผู้สั้นเนาะ ผ่านการใช้งานแล้ว เหรียญเก่าแล้วล่ะพี่น้อง ประเทศไทย ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า อันนี้ก็คือกัน คัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าที่ที่ป้าเดือนไปเบิ่ง เขาว่าเหรียญราคาแพง อันนี้ก็บ่แพงปานใดดอก เสิร์ชเบิ่งในเน็ตก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีก็เก็บรักษาไว้เด้อพี่น้อง เอาไว้ไปข้างหน้าลูกหลานเราสิได้เบิ่ง เรือสุวรรณหงส์ รัชกาลที่เก้า หนึ่งบาท อันนี้ของป้าเดือนก็มีหลายเหรียญอยู่พี่น้อง มีมีทั้งเหรียญใหม่เหรียญเก่าของป้าเดือน มีทั้งเหรียญใหม่เหรียญเก่าเหรียญผ่านการใช้งานแล้ว มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งหาเที่ยเหตุการณ์ข้างหน้า บ่แน่อาจสิมีราคาหลายกว่าหน้าเหรียญอีก คันเราบ่อั่นนั่นก็เก็บไว้ให้ลูกหลานเราเบิ่ง ต่อไปภายภาคหน้าหาเบิ่งยากแล้วเด้อ อันจั่งซี้พี่น้องเอ้ย คันผู้ใดมีก็เก็บรักษาไว้โลด เพราะว่าเขาเอาเข้าคลังเบิดแล้ว คันผู้ใดเก็บไว้ก็จั่งค่อยยังเหลือไว้ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เหรียญผ่านการใช้งานแล้วที่ป้าเดือนเก็บไว้ นี่ก็ผ่านการใช้งานแล้วที่เก็บไว้จนเก่าแล้วพี่น้อง จนเก่าแล้ว พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ อันที่เขาเจ้าตามหาตามหา พ.ศ. สองพันห้าร้อยอันยี่สิบเก้าที่คันจำบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ นั่นบ่ต้องไปตามหาดอกก็สิบ่มีแล้วล่ะเบิ่งทรง ตั้งแต่ป้าเดือนเก็บมาป้าเดือนยังบ่เห็นจักเที่ยเลย นี่ก็เก่าแล้วเด้อพี่น้อง เก่าแล้ว พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบคือกัน เหรียญนี่เก่าแล้ว นี่ของป้าเดือนก็มีหลายเหรียญอยู่พี่น้อง ป้าเดือนอันซุมหนึ่งป้าเดือนก็แพ็กใส่อั่นถุงพลาสติกไว้เนาะ แพ็กไว้ อันนี้ อันนี้แค่เอาใส่อันนี้ไว้ซื่อบ่ได้แพ็คเนาะพี่น้องเนาะ เอาเก็บไว้บ่ได้แพ็คอันนี้ บ่ได้ใส่ซองซุมนี้ ใส่แต่อั่นอัลบั้มไว้ซื่อๆบ่ได้ใส่ซองไว้ อันซุมอื่นใส่ซองไว้อยู่ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อ ป้าเดือนไปเห็นเขาเจ้า ห่าลางหม้องเขาเจ้าก็ประกาศรับซื้อแพงแพงพี่น้อง จักจริงบ่จริงล่ะป้าเดือนก็เบิ่งไปซื่อๆนี่ล่ะ จักจริงบ่จริงก็บ่รู้เขาเจ้าประกาศขายแพง ซื้อแพงคักแซ่แพงแหน่ ห่าลางหม้อง ก็อย่าเกิดความโลภมากเด้อพี่น้อง ผู้ใดก็ได้ คันบ่เห็นกับตาบ่จับต้องได้อย่าไปหาเชื่อคนอื่นง่ายง่าย อย่าให้เขาหลอกได้ อย่าเกิดความโลภความหลง มันยาก เหงื่อบ่ตกยางบ่ออกบ่ได้ดอกเงินบ่ได้มาง่ายง่ายปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนก็มารีวิวให้เบิ่ง อันเสียงใดก็ดังแรงแรง เพิ่นแฮ่งว่าป้าเดือนรีวิวอั่นเสียงบ่ดัง ป้าเดือนบ่ได้เว้าใส่ไมค์เนาะ เว้าใส่อั่นโทรศัพท์เลยเด้พี่น้อง เว้าได้โทรศัพท์เลย อันนี้เสียงเพิ่นเฮ็ดน้ำ เพราะว่าหม้องป้าเดือนอยู่มันติดกับหม้องแท็งก์น้ำเลยเนาะพี่น้อง หม้องป้าเดือนนอนอยู่ อั่นเพราะว่าปลั๊กไฟก็อยู่ติดกับผนังหัวบ่อนนอนป้าเดือนเลย ก็เสียงรบกวนจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามๆในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆ ให้มีแต่ความสุขความเจริญย่อๆยิ่งๆขึ้นไปหน้า เลี้ยงผู้เฒ่าไว้เอาบุญเด้อพี่น้องเอ้ย เว้าก็บ่ใครเก่งดอกพี่น้อง เอาไว้ยามป้าเดือนได้อั่นมีเงินไปซื้อหนังสือมาอ่านสิอ่านให้ฟังดอกพี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า ว่าป้าเดือนสิมารีวิวเหรียญหยังให้เบิ่ง เอามารีวิวให้เบิ่งซื่อๆมักสะสมพี่น้อง เอาตามกระเยิมเจ้าของซื่อๆดอก สวัสดีค่ะ